Autobike Booster วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดโปงความลับสุดเข้มข้นของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทั่วโลกต่างให้ความสนใจและหลายประเทศถึงกับหวั่นเกรงเมื่อได้ยินชื่อของมันใช่แล้วครับ กริพเพน JAS 39 ไกรเพนเครื่องบินรบจากสวีเดนที่ถูกขนานนามว่าเป็นฝันร้ายของศัตรูทั่วโลก กำเนิดแห่งกริพเพน กริพเพนถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทซอฟของสวีเดนจุดเริ่มต้นคือความต้องการสร้างเครื่องบินรบที่ทันสมัยราคาคุ้มค่าและสามารถปรับตัวได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนทางอากาศ สวีเดนเป็นประเทศเล็กๆแต่มีแนวคิดว่าคุณภาพต้องมาก่อนปริมาณจึงเลือกสร้างเครื่องบินที่ฉลาดกว่าเร็วกว่าและยืดหยุ่นกว่าเครื่องบินรบจากมหาอำนาจใหญ่ๆความลับของขุมพลัง หัวใจสำคัญของกริพเพนคือเครื่องยนต์ Volvo M12 ที่พัฒนามาจาก General Electric F404 ของสหรัฐให้แรงขับมหาศาลแต่ยังคงความประหยัดและดูแลง่ายจุดเด่นคือสามารถเร่งความเร็วทะลุเสียงได้อย่างต่อเนื่องและยังมีความทนทานสูงแม้ปฏิบัติการในสภาพสนามบินเล็กหรือทางวิ่งชั่วคราว เทคโนโลยีล้ำยุค สิ่งที่ทำให้กริพเพนแตกต่างจากคู่แข่งคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ที่ยืดหยุ่นสามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องสร้างเครื่องบินใหม่แค่เปลี่ยนโค้ดก็สามารถเพิ่มขีดความสามารถได้ทันทีกริพเพนยังมาพร้อมกับเรดาร์ SRA ที่ตรวจจับได้ไกลแม่นยำสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันอีกทั้งยังมีระบบ Data Link แบบเรียลไทม์ที่ทำให้ฝูงบินสื่อสารกันได้อย่างราบรื่นทำงานเป็นทีมได้เหนือกว่าศัตรู ความคล่องตัวที่ศัตรูหวาดกลัวกริพเพนออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและมีปีกแบบเดลต้าพร้อมขนาดทำให้พลิ้วไหวสูงสุดในสนามรบนักบินสามารถพลิกหลบและเข้าตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพการรบที่ซับซ้อน ความคล่องตัวนี้เองที่ทำให้กริพเพนถูกมองว่าเป็นฝันร้ายของเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่และหนักหน่วงที่เคลื่อนตัวช้ากว่า อาวุธครบมือ อย่าคิดว่าขนาดเล็กจะสู้ใครไม่ได้เพราะกริพเพนสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ M120 AMRAAM มีที่ยิงได้ไกลและเร็วเหนือเสียงหรือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นสำหรับโจมตีเป้าหมายบนดินรวมถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง ที่สำคัญกริพเพนไม่ถูกผูกมัดด้วยระบบอาวุธจากประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถปรับใช้อาวุธจากหลายชาติได้ทำให้ยืดหยุ่นและยากต่อการคาดเดา ความคุ้มค่าที่เหนือชั้น หนึ่งในเหตุผลใหญ่ที่หลายประเทศสนใจกริพเพนคือต้นทุนการใช้งานที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับ F-35 หรือ Eurofighter Typhoon การบำรุงรักษาก็ง่ายไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แค่ถนนไฮเวย์ธรรมดาก็สามารถใช้เป็นรันเวย์ชั่วคราวได้แล้ว ด้วยเหตุนี้กริพเพนจึงเป็นคำตอบของประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบล้ำสมัยแต่ไม่ต้องการแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาล ฝันร้ายที่ศัตรูไม่อยากเจอ เมื่อนำทุกจุดเด่นมารวมกันความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำยุคระบบสื่อสารเหนือชั้นและความคุ้มค่ากริพเพนจึงถูกมองว่าเป็นนักฆ่าที่เงียบเชียบสามารถปรับตัวได้ทุกสนามรบและพร้อมสร้างปัญหาใหญ่ให้กับคู่ต่อสู้ ไม่ว่าศัตรูจะบินด้วยเครื่องบินเจ็ตที่ใหญ่กว่าหรือมีจำนวนมากกว่าการเจอกับกริพเพนก็ไม่ต่างอะไรกับการเจอคู่ต่อสู้ที่รู้ทุกรายละเอียดของการต่อสู้และพร้อมสวนกลับได้ทุกเมื่อ สรุป กริพเพนไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของความชาญฉลาดในการออกแบบและยุทธศาสตร์ทางทหารที่ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพแม้จะไม่ได้เป็นประเทศ